สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ มื้อนี้สาวญ้อสิพาไปเที่ยวงานไหลเรือไฟเด้อค่ะ หาเวลาว่างยากยาก มื้อนี้สิพาลูกสาวไปเลาะค่ะ หาก็ออกจากบ้านเด้อค่ะนี่ มื้อไปนี่วันที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดตุลา แต่มื้อไหลเพิ่นวันที่ยี่สิบเก้าตุลาเด้อค่ะ ไปก่อนหนึ่งวัน อ่ะ เทื่อแรกก็มาเลยเนาะ แมคโครค่ะ มาหาซื้อของอยู่ของกินพู้นน่ะ ป้ากับหลานเพิ่นไปก่อนแล้วพู้น อ่า พู้นน่ะ ของอยู่ของกินหลายหลายค่ะ ผลไม้สดสดเลย ราคาก็พอฟังค่ะ พี่น้องอยู่แมคโครเนาะ คือว่าแหละซื้อหลายๆค่ะ พู้นบักแตงไทย บักหยังอีก บักโม บักโมก็มีค่ะ พู้นน่ะ หาซื้อแนวอยู่แนวกินเมือกินก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อไปย่างตอนแลง เมือฮอดเรือนหยังบ่ต้องยากนำแนวกินนั่นน่ะค่ะ มีวัตถุดิบแล้วก็เฮ็ดเลยเนาะ บักอึก็พู้นน่ะ เหลืองงามขนาดไผบ่อยากได้เป็นหน่วยก็แบ่งขายก็มีเด้อค่ะนี่ บัตเตอร์นัท เอาไปเฮ็ดอาหารให้เด็กชายแทนไทยค่ะ บัตเตอร์นัทหรือฟักทองญี่ปุ่นเด้อค่ะ เอา มีบักอึเป็นหน่วยๆก็มีค่ะพู้นน่ะ แครอทก็งามงามเอาไปก่อน สักสามสี่หัวเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดกับข้าว งามคักอีหลีพู้นน่ะ ได้มาแล้วพู้นของเพิ่นก็ได้ ขาดบ่ได้เด้เด็กเส้น เด็กหญิงไอรดา มาม่าค่ะ มาม่า พู้น ไปเลือกแล้วพ่อกับลูกเพิ่น เอาอันนี้ เอาอันนี้ อันนี้นะนะ อันนี้ยังบ่มี อ่ะ เลือกมาพู้น ไปบาดทีนี้ พอหรือยัง พอได้ก็พากันไปจ่ายเงินเด้อค่ะ บัดนี้คุยกันอ้อมแอ้ม อ้อมแอ้มพ่อกับลูกเพิ่น ถามสารทุกข์สุขดิบ ถามนู่นเนี่ยอยู่ปานบ่ได้อยู่นำกันเด้อเดี๋ยวนี้ อ่ะ พอเสร็จแล้วเอาของขึ้นรถค่ะ มีฮอดยาจุดกันยุงพู้นเด้ มาต้องได้ครบค่ะ เอาเมือไว้กรีดยางเนาะ ยุงหลาย พู้น ไอรดาพู้น อืม เว้าหยังอ้อมแม่แอ้มพู้น เสร็จแล้วพากันมากินข้าวค่ะ อยู่ร้านย่างเนยหน้าโลตัสเด้อค่ะ โลตัส คนหลายหลายค่ะ หลายแฮงอีหลีพี่น้องฝั่งซ้ายมากับเต็มสามล้อพู้นนะ ขายดีคักค่ะมื้อนี้ค่ะ อันนี้มีเป็นจิ้มจุ่มค่ะ จิ้มจุ่มเนาะ กับเป็นย่างเนยเนาะค่ะเนาะ ย่างกระทะร้อนย่างเนยค่ะ ถามว่าแซ่บบ่ กะ กะแซ่บอยู่ค่ะ กะโดนๆกินเทื่อเนาะ กะแซ่บอยู่ พู้นน่ะ ปลาหมึกกรอบ พู้นน่ะ เอ้ย พู้น แมงกะพรุนค่ะ แซ่บ แมงกะพรุนร้านนี้น่ะ บ่เค็มค่ะ พู้นน่ะ ไปกินโซตู เมียว่า เอา ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอากินโลดกินโลดบ่เป็นหยัง แซ่บ ฮ้อนฮ้อน พู้นน่ะ ลีลาอยู่พู้นเดะ พู้นน่ะ โอ้ย คนหลายคักค่ะ เต็มร้านอาญะค่ะ พนักงานจนสิเป็นวิน เทศกาลเนาะค่ะ ก็จั่งซี้แหละ พู้นน่ะ เอากินโซ แซ่บ อาหารพู้นน่ะ ซวบเข้าไป พู้น เฮ้ย แซ่บปานหยัง อันนี้มากันสี่คนก็เป็นค่าเสียหายของมื้อนี้เนาะค่ะ อ่า กินข้าวแล้วก็พากันไปย่างเลาะงานไหลเรือไฟค่ะ ขนมอิหยังก่อนละอันนี้ ไอติมพ่นควันบ่ มักขนาดเด้อค่ะ ไอลดานี่ พู้น แม่ๆอยากกินนี่มา มื้อนี้ก็เพื่อสิ่งนี้ล่ะค่ะ อยากกินอันนี้แหละ แซ่บหลาย ถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทค่ะ ขายดีแฮงเด้ เด็กน้อยก็มักกันหลายค่ะ อันนี้นะ มักบ่ โอ้ย พอดีพอใจหลาย คนบ่หลายปานใดค่ะ มื้อนี้มันบ่แม่นมื้อไหล มื้อไหลเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ คนสิหลายคัก หลายอีหลี รถติดตั้งแต่พู้นแหละค่ะ ท่าอุเทน กายอำเภอท่าอุเทนมาหน่อยหนึ่งค่ะ ก็ติดเลย อันนี้น่ะเป็นโครงเรือไฟเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้จุดตะเกียงเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นจิจุดตะเกียงนี่สิงามขนาดเลยเด้อจ้ะนี่ค่ะ อ่า พู้นน่ะ ไปเบิ่งทุกคนก็เลาะเรื่อยๆค่ะ เอ้า ย่างแล้วแล้วก็พากันเมือตั่วค่ะ บัดทีนี้ ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า